วันนี้ที่ผม นายชาคริตศรีพรหมมิตร ได้เดินทางมากับพี่น้องราษฎร จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เดินทางมาที่สคทชวันนี้นะครับ ด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อต้องการให้สคทช ได้พูดคุย กับทางคทชจังหวัด ให้ปฏิบัติเป็นไปตามมติคทชจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีการแก้ไขปัญหาที่ดิน ที่ยืดเยื้อมายาวนานของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเวลา แปด ปีแล้วครับ ที่ได้ตัดสินใจมาที่หน่วยงานตรงนี้ เพราะเราเคารพ เพราะเราต้องปฏิบัติตามหลักการ ตามกติกา ว่าสคทชชาติ นะครับเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของพี่น้องประชาชน เพราะเป็นสถาบัน นะครับที่ได้ รับพระบรมราชานุญาต ให้เข้ามาสู่กระบวนการการแก้ไขปัญหา ที่ดินทำกิน ของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาล ผมและพี่น้องราษฎรที่มาตรงนี้ทราบดีว่า กระบวนการการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ของคณะกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ดำเนินการ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามมติที่ประชุม แต่เจ้าของที่ดิน โดยเฉพาะ ธนารักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ได้ปฏิบัติ ตามมติที่ประชุมคทชจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรงนี้เองนะครับเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าผู้ปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติ ตามมติที่ออกมา การจัดสรรที่ดิน หรือการแก้ไขปัญหาที่ดินก็เกิดการล่าช้า เพราะฉะนั้นเพราะเรามีความมั่นใจ ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้มีนโยบาย ได้มีอดุมได้มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ ที่จะแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน ท่านก็ได้ พูดชัด ว่าการแก้ไขปัญหาที่ดินทั้งประเทศต้องใช้ระบบ ของคทช.ตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ซึ่งมีมติครม.ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นณวันนี้อยากจะนำเรียนฝากไปยังนายกรัฐมนตรี ว่าพวกเราไม่ใช่เด็กดื้อ พวกเราปฏิบัติตามนโยบายตามมติของคทช.จังหวัด โดยเฉพาะ ที่ดินที่นำมาจัดสรรตามมติคทช.จังหวัด เป็นพื้นที่ราชพัสดุ ซึ่งหมดสัญญาเช่ามาแล้ว แปด ปี มติครม.เขียนชัดเจน ตั้งแต่สมัยที่ผ่านมา ตั้งแต่มติครม.วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนมาถึงมติครม.วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นแนวนโยบายในการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด ที่พี่น้องราษฎรถ้าได้รับการจัดสรรที่ดินแล้ว ทางรัฐทางราชการทางคทช.เนี่ย จะดำเนินการแก้ไขปัญหาพี่น้องทุกระบบอย่างเป็นระบบ ให้พี่น้องประชาชนที่รับการจัดสรรที่ดินแล้วอยู่ได้ ตรงนี้นะครับ พวกเราที่มายืนอยู่ตรงนี้ รอมาแล้วทั้งหมด แปด ปี พอเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ขณะนี้หัวหน้าหน่วยงาน โดยเฉพาะธนารักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราต้องเปิดฉากเปิดเรื่องคุยกันยาวๆหน่อย เพราะท่านไม่ได้ปฏิบัติ ตามมติคทช.จังหวัด ที่ผ่านมา ที่บ่งบอกที่ระบุชัดเจน ว่าต้องนำที่ดินไปดำเนินการจัดสรรอย่างไรเข้าสู่กระบวนการของมติครม.วันที่ ยี่สิบสอง อย่างไร ให้นำที่ดินที่หมดสัญญาเช่าแล้วเนี่ย ที่ทางธนารักษ์ นำที่ดิน ไปให้ผู้ประกอบการเดิมหรือนายทุนเดิมเช่าต่อ โดยอ้างว่า พี่น้องประชาชน พี่น้องราษฎรชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังวุ่นวาย ไม่มีที่ไหนหรอก ที่จะเกิดความเรียบร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้มีกลุ่มราษฎรในนามวิสาหกิจชุมชนหลายกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผม ที่มีความต้องการเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่เกเร เพราะฉะนั้น หลังจากที่มีมติที่ประชุม ของคทช.จังหวัดผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ว่ามีราษฎรกลุ่มหนึ่ง ในนามสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของอำเภอเคียนซา ทำหนังสือ ส่งมาที่ทสจ.จังหวัด ส่งมาที่ธนารักษ์จังหวัดพื้นที่สุราษฎร์ธานี ว่าขอคัดค้าน ในการนำที่ดินมาจัดให้กับราษฎรตามมติที่ประชุมคทช.จังหวัด ผมอยากจะบอกกับท่านนายกรัฐมนตรี ผมอยากจะบอกกับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ว่าผู้ที่ถูกท่านคัดค้าน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นราษฎรประชาชนคนไทยทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นราษฎรคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่มีพี่น้องราษฎรคนเคียนซาด้วยกัน เพราะฉะนั้น ท่านต้องทำใจกว้างนะครับ เพราะบ้านเมืองนี้มีกฎหมาย บ้านเมืองนี้มีขื่อมีแป บ้านเมืองนี้มีระบบราชการ ดังนั้น ผมไม่มีความหวั่นไหว ถึงแม้ว่าท่าน มองถึงกลุ่มที่คัดค้านกลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้าง จนใช้เป็นช่องว่าง ว่าพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานี ยังไม่เรียบร้อย ก็เลยอาศัยตรงนี้ครับนำที่ดิน ให้กับบริษัทหรือผู้ประกอบการ ในการรับสัญญาเช่าเป็นพลางๆก่อน ผู้ประกอบการเช่าในส่วนของผู้ประกอบการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมติครม.พวกเราภาคประชาชน คนสุราษฎร์ธานีเคารพกติกานะครับ ไม่เคยไปเรียกร้อง ไม่เคยไปบุกรุก ในส่วนพื้นที่ที่บริษัทได้เช่า แต่ในส่วนพื้นที่ตามมติครม.ที่จะต้องนำมาจัดให้ราษฎรนะครับ แปด ปีแล้วครับ ยังไม่ถึงมือพี่น้องประชาชน ตรงนี้ขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความหวังที่พี่น้องประชาชน รอคอยมา แปด ปี เท่ากับอายุตำแหน่งนายกของท่านหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ แต่ แปด ปีแล้วครับ ที่พวกเราขีดเส้นใต้ ว่าหลังจากวันนี้ พวกเราจะปฏิบัติตามนโยบายตามมติคทช.ที่ได้มีมติไปแล้วนะครับ โดยไม่มีความหวั่นไหว เพราะฉะนั้นฝากท่านนายกรัฐมนตรี เอาพี่น้องประชาชนราษฎร ถึงแม้ว่าเป็นผู้ยากไร้ผู้ยากจน ให้ท่านเอาไปกำหนดกติกากฎเกณฑ์ เป็นหนูทดลองยา เพื่อใช้นโยบายของรัฐ ใช้นโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ให้เป็นไปตามมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เลยครับ จริงไหมครับพี่น้อง
จริง
จริงไหมครับพี่น้อง
จริง
ถ้าจริงปรบมือแบบวิสาหกิจชุมชน ให้พี่น้องได้รับทราบทั้งประเทศ
วิสาหกิจชุมชน
ครับ ขอบคุณมากครับ